สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันวิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีทำโปรแกรม DOS นะครับสำหรับเอาไว้บันทึก Motorola ht1000 นะครับเป็นตัวนี้นะครับMotorola ht1000 นะครับเราจะทำโปรแกรม DOS นะครับเพื่อมา บันทึกเครื่องนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ท่านจะต้องมีทำ DOS นะครับก็คือมีแฟลชไดรฟ์1ตัวเท่านั้นนะครับเนี่ยครับแฟลชไดรฟ์1ตัวเท่านั้นนะครับเอาไว้โปรแกรม DOS ได้เลยนะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่จะใช้การบันทึกนะครับ มันก็จะมี 1 สายโปรแกรมนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ สายโปรแกรมนะครับเอาไว้บันทึกนะครับ ทีนี้นะครับคอมพิวเตอร์ของท่านนะครับต้องมี Serial Port ด้วยนะครับSerial Port เป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมให้ชมนะครับก็คือเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยครับ Serial Port ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยครับ9 pin เนี่ยฮะ ต้องมีตัวนี้นะครับไม่งั้นท่านจะ บันทึกไม่ได้นะครับ มีตัวนี้เพื่อจะเอา เนี่ยครับมาเสียบครับมาเสียบนะครับเพื่อจะบันทึกนะครับ ทีนี้นะครับของตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กรุ่นเก่าๆนะครับ มันก็จะมีตัวนี้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้เป็นรุ่นใหม่แล้ว Serial Port มันจะไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้ท่านจะบันทึกไม่ได้นะครับบอกก่อนนะครับท่านต้องไปใช้เครื่อง PC บ้านนะครับ หรือคอมพิวเตอร์บ้านนั่นเองนะครับมันจะมีSerial Port ตัวนี้นะครับอ่ะต่อไปนะครับเรามาเริ่มเลยครับวิธี ทำ DOS เพื่อจะ บันทึก Motorola ht1000 นะครับ ท่านต้องมีนะครับโปรแกรมนะครับ ส่วนโปรแกรมนะครับให้ท่านไปดาวน์โหลดที่ www.ampanradio.com นะครับเว็บไซต์นี้นะครับผมลงไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ท่านสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เมื่อท่านเปิด หน้าต่าง www.ampanradio.com นะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้ท่านเลื่อนขึ้นนะครับเดี๋ยวเลื่อนขึ้นนะครับ เลื่อนขึ้นให้มาตรงนี้นะครับ มาตรงนี้เลยนี่ครับ ซอฟต์แวร์โปรแกรมเนี่ยครับตรงนี้นะครับ ให้ท่านคลิกไปหนึ่งทีครับ คลิกไปหนึ่งทีปุ๊บ นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มาเลื่อนขึ้นมาตัวนี้เลยเนี่ยครับโปรแกรม DOS เนี่ยครับหนึ่งตัวนะครับที่ท่านจะเอามาใช้งานก็คือตัวนี้ DOS Software นะครับ แล้วก็ โปรแกรมของ Motorola ht1000 เป็นตัวนี้นะครับ ท่านต้องดาวน์โหลด 2 ตัวนี้มานะครับ ส่วนวิธีดาวน์โหลดนะครับบางท่านนะครับถ้ายังดาวน์โหลดไม่เป็นนะครับ ให้ท่านไปที่หน้า YouTube นะครับมาหน้านี้เลยนะครับ หน้า YouTube ตัวนี้เลยนะครับ ให้ท่านพิมพ์คำว่าวิธีดาวน์โหลดโปรแกรมวิทยุสื่อสารนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ นะครับ มันก็จะเป็นคลิปวิดีโอนี่ครับให้ท่านเปิดชมได้เลยว่าดาวน์โหลดยังไงนะครับอ่ะทีนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านปิดออกไปครับ ไปที่หน้าดาวน์โหลดที่ผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ไปที่คอมพิวเตอร์ครับ My Com ตัวนี้ครับปึ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้มานี่ครับ ตรงดาวน์โหลดที่เราดาวน์โหลดมาเก็บไว้นี่ครับดับเบิลคลิกปุ๊บ มาแล้วครับนี่ครับที่ดาวน์โหลดมานะครับคือ DOS 1ตัวนะครับDOS 1ตัวนะครับแล้วก็ ตัว Moto ht1000 นี่ครับตัวนี้นะครับท่านต้องใช้2ตัวนี้นะครับอ่ะทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ให้ท่านเสียบแฟลชไดรฟ์นะครับเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปที่ตัวเครื่องนะครับเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปปุ๊บ นะครับ แฟลชไดรฟ์ต้องเป็นแฟลชไดรฟ์เปล่านะครับถ้ามันมีข้อมูลอยู่นะครับมันก็จะหายหมดนะครับมันก็จะหายหมดนะครับ เดี๋ยวนะครับ ยังไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวเอาใหม่นะครับปึ๊บ ปึ๊บเสียบแฟลชไดรฟ์ไปใหม่นะครับ นะครับมันขึ้นแบบนี้มาก็ติ๊กออกไปเลยครับ เมื่อเสียบแฟลชไดรฟ์เสร็จนะครับให้ท่านมาตรงนี้เลยนะครับเมื่อกี้นี่ครับ DOS Software นะครับปิดไปก่อนนะครับตัวนี้DOS Software นะครับ เดี๋ยวดูตรงไหนเอ่ย DOS Software ตรงนี้เลยนี่ครับ DOS Software นี่ครับดับเบิลคลิกครับเพื่อเปิดนะครับปึ๊บ เปิดขึ้นมานะครับ ดับเบิลคลิกเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับเนี่ยครับ มันหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตัวอื่นไม่ต้องไปสนใจครับมาบรรทัดสุดท้ายเนี่ยครับ Free DOS เนี่ยครับให้คลิกไปหนึ่งทีครับคลิกไปหนึ่งทีปึ๊บ ให้ติ๊กคำว่า m DOS เนี่ยครับตัวบรรทัดบนเนี่ยครับปึ๊บ ให้บรรทัดเนี่ยให้ m DOS นะครับปึ๊บ นี่ครับให้มันเป็น m DOS นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้ท่านคลิก start นะครับปึ๊บ มันก็จะแจ้งว่าถ้ามีข้อมูลในแฟลชไดรฟ์มันก็จะหายหมดนะครับ เราติ๊กโอเครับทราบนะครับทีนี้มันก็ กำลังทำงานนะครับก็ใช้เวลานิดหน่อยนะครับ ปึ๊บเสร็จแล้วนะครับ มันวิ่งเต็มแล้วให้ท่านปิด close ไปเลยครับปึ๊บ ก็คือเรียบร้อยนะครับทีนี้นะครับให้ท่าน Copy นะครับของ Motorola ht1000 นะครับ อยู่ตรงไหนเอ่ย Motorola ht1000 ตัวนี้ครับเนี่ยครับ คลิก Copy นะครับCopy นะครับเพื่อจะเอาไปใส่บนแฟลชไดรฟ์นะครับ คลิก Copy คลิก Copy นะครับโอ้ช้ามากเลยนะครับ ข้อมูลมันเยอะครับข้อมูลมันเยอะ ก็ Copy ครับ ปึ๊บเสร็จแล้วก็ไปวางที่แฟลชไดรฟ์ครับออกไปแฟลชไดรฟ์นะครับปึ๊บ มาแฟลชไดรฟ์ตัวนี้นะครับเนี่ยครับ ดับเบิลคลิกเพื่อเปิดแฟลชไดรฟ์ขึ้นมานะครับแล้วก็วางลงนะครับวางที่หน้าแฟลชไดรฟ์นะครับ วางนะครับปึ๊บ ปึ๊บ มันก็จะมา หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มาวางไว้ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้ท่านแตกไฟล์ด้วยนะครับ แตกไฟล์ก็ คลิกซ้ายหนึ่งทีครับ แล้วก็คลิกขวาครับ ปึ๊บ ก็แตกไฟล์ตรงนี้ครับเนี่ยครับ extract เนี่ยครับ to Motorola ht1000 เนี่ยครับปึ๊บ ให้แตกไฟล์ก่อนนะครับแตกไฟล์ เสร็จเรียบร้อยครับทีนี้นะครับ ทีนี้นะครับให้ท่านเปลี่ยนนะครับให้ท่านเปลี่ยนตรงนี้นะครับ Motorola ht1000 เนี่ยให้เหลือ HT 1000 อย่างเดียวนะครับ Moto ไม่ต้องเอานะครับ เวลาท่านไปเปิดมันจะยาวนะครับ ก็เอาเปลี่ยนครับเปลี่ยนเหลือเป็น rename นะครับ ให้เหลือ HT 1000 อย่างเดียวนะครับHT 1000ปึ๊บ ก็ลบออกครับ ปึ๊บให้เหลือ HT 1000ก็ enter ครับปึ๊บ ก็เรียบร้อยครับทีนี้นะครับทีนี้เราก็ปิดออกไปเลยครับ ปิดโปรแกรมออกไปเลย ปิดโปรแกรมไปเลยครับ ทีนี้ เราก็ ปิดเครื่องไปด้วยครับ ปิดเครื่องไปด้วย ทีนี้ผมจะให้มันบูตผ่าน USB นะครับ ปิดเครื่องไปเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เครื่องท่านต้องตั้งเป็นบูตผ่าน USB ด้วยนะครับ เวลาท่านจะเอาไปใช้งานนะครับ นะครับ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวให้มัน เครื่องมันปิดก่อนนะคะ เครื่องมันดับนะครับ ให้เครื่องมันดับนะครับ ครับตัวนี้ผมเปลี่ยนคอมตัวใหม่นะครับ ที่มันมีSerial Port นะครับ นะครับ ต้องใช้คอมที่มี Serial Port นะครับ เสร็จแล้วก็เสียบ USB เข้าที่เครื่องนี้นะครับ เข้าที่เครื่องนี้นะครับ พอเสียบเสร็จให้ท่านเปิดเครื่องนะครับพอเปิดเครื่องเสร็จนะครับ ให้ท่าน ทำให้มันบูตผ่านUSB นะครับวิธีคำสั่งให้บูตผ่าน USB นะครับ แต่ละรุ่นนะครับมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับสำหรับ Dell นะครับตัวนี้ของผม Dell นะครับให้กด F12 นะครับเนี่ยครับ กด F12 นะครับมันก็จะเข้าคำสั่งบูตผ่าน USB นะครับเรามา เริ่ม เปิดเครื่องนะครับเปิดเครื่องพอเปิดเครื่องเสร็จนะครับปุ๊บให้กดF12 รอนะครับเปิดเครื่องปุ๊บ เนี่ยครับเครื่องติดแล้วก็เปิดเดี๋ยวกด F12 รอนะครับเนี่ยย้ำแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยครับมันก็จะบูตนะครับ รอสักครู่นะครับนี่มันกำลัง เปิดเครื่องนะครับ นะครับ โอ้คอมแต่ละตัวช้าทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้มันเก่าแล้วนะครับ ตัวนี้มันรองรับ Serial Port นะครับ ส่วนมากคอมพิวเตอร์เก่าๆนะครับ มันจะรองรับ Serial Port นะครับ นะครับ มันก็จะขึ้น หน้าตาแบบนี้มานะครับ คอมของท่านจะไม่มีแบบนี้นะครับ จะไม่มีแบบนี้นะครับ พอท่านกดF12 หรือบางตัวก็ F4 F2 นะครับ แล้วแต่นะครับอันนี้ท่านต้องไปศึกษาดูนะครับว่าเข้า บูตผ่าน USB ต้องกดตัวไหนนะครับเดี๋ยวผมอันนี้ผมทำไปก่อนเนี่ยครับ เวลา ผิดเลยนะครับ อันนี้นะครับ ไม่ได้นะครับ อันนี้เอาใหม่นะครับ เอาใหม่นะครับให้มันบูตผ่าน อันนี้มันเปิดขึ้นมาเป็น Windows ครับเอาใหม่นะครับทำปิดเครื่องใหม่นะครับ ครับ เมื่อกี้ผม กดไม่ทันนะครับ มันก็จะเข้าหน้า Windows ไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามากดใหม่นะครับ ต้องกดให้ทันนะครับ เปิดเครื่องใหม่ครับปึ๊บ เปิดเครื่องติดแล้วก็กดF12 รอนะครับเนี่ยกด F12 รอนะครับF12 รอลองเข้าใหม่อีกทีครับ นะครับ ปึ๊บ นะครับ เวลาท่านบูตกด F12 หรือ F4 F2 อะไรประมาณนี้ครับ มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้ท่านถอยลงนะครับUSB นะครับเนี่ยครับมาที่ USB นะครับ เพื่อเราจะเปิดผ่าน USB นะครับ เสร็จแล้วนะให้ท่านกด Enter 1ทีครับปึ๊บ นะครับ Enter 1ทีนะครับ มันก็จะมาหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้ท่านพิมพ์คำว่า dir นะครับเอา dir นะครับ dir เป็นตัวเล็กนะครับ dir ตัวเล็ก เสร็จแล้วก็กด enter ครับ ปึ๊บ มันก็จะมาหน้าตาแบบนี้นะครับ ทีนี้ให้ท่านพิมพ์คำว่า cd แล้วก็เว้นวรรคครับทำพร้อมกันนะครับ cd แล้วก็ เว้นวรรคนะครับ แล้วก็ ht 1000นะครับ ht 1000นะครับอันนี้เป็นตัวเลขหมดนะครับ ht 1000นะครับ เสร็จแล้วก็ enter ครับ แล้วก็ cd เว้นวรรคอีกทีครับ cd แล้วก็เว้นวรรคครับ ht 1000 ht 1000 ต้องกดให้ถูกนะครับ ถ้าไม่ถูกมันจะไม่เข้าโปรแกรมนะครับกด enter ปุ๊บ ทีนี้ให้พิมพ์คำว่า ht 1000นะครับ ht 1000 1 2 3 กด enter ครับปุ๊บ มันจะมาหน้าหลักเห็นไหมครับ มันจะเข้าโหมดโปรแกรมนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้ท่านกด enter 1ทีครับปุ๊บ มาแล้วเห็นไหมครับ หน้าหลักเนี่ยครับเป็น 10 เมนูนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นอันว่าเราพร้อมที่จะบันทึกนะครับ เข้าโปรแกรมเรียบร้อยนะครับ คลิปหน้านะครับ ผมจะมาแนะนำวิธี บันทึกช่องหรือโปรแกรม Motorola ht1000 นะครับคลิปหน้าก็เจอกันอีกทีนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ